สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิตรดาเฮงชโย ชื่อเล่นชื่อนัทค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ ปัจจุบันนะคะทำงานเป็นครูเอกชน สอนวิชาวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนเจี้ยชัยจังหวัดราชบุรี พี่นะคะไม่ได้จบครูโดยตรง แต่มีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้วุฒิครู และสามารถนำไปขอใบประกอบวิชาชีพครู ซึ่งเป็นใบสำคัญนะคะในการที่จะประกอบอาชีพครู โดยพี่นะคะเลือกเรียนปริญญาโทที่ทางครุสภารับรองของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาขาการออกแบบการเรียนการสอน เพื่อที่จะให้ได้วุฒิครูมาค่ะ ดังนั้นพี่จึงฝากน้องๆนะคะ ที่จะเรียนต่อในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี้ ว่าเราไม่ได้เรียนครูโดยตรง เราก็สามารถที่จะเป็นครูได้ค่ะ หรือสามารถนำไปประกอบอาชีพอื่นตามที่เราต้องการได้ค่ะ